สวัสดีครับ ผมนายวัฒน์ทองเนียมศึกษาระดับชั้นปวส 2/4 นะครับ วันนี้ผมจะมาแก้ไขการตั้งรหัสผ่านในวงจรเมทริกซ์สวิตช์นะครับ แสดงผลจอ LCD มารับชมได้เลยครับ นี่ครับเป็นวงจรที่ผมได้แก้ไขนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนโน้นที่ผมได้อัปโหลดมันไอรีเลย์ตัวนี้ผมได้ใส่ผิดไปนะครับ แล้วก็ผมได้เพิ่มหลอด LED มาด้วยนะครับ แล้วก็ไอตัวต้านทานนะครับ นี่ก็เป็น PLC นะครับ 16F877 นะครับ อันนี้ก็จอแสดงผล LCD นะครับ อันนี้ก็ keypad และอุปกรณ์อื่นๆก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แค่ผมได้เปลี่ยนรีเลย์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็มาดูโค้ดที่ผมได้เขียนตั้งไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสผ่านของผมนะครับ 088 ครับ โค้ดดูโค้ดก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็มารันวงจรดูนะครับ เราก็กดโค้ดตัวเมื่อกี้ผมก็ได้บันทึกตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็คลิกตรงนี้แล้วก็หาโค้ดที่เพื่อนๆได้บันทึกไว้เลยนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ เป็น 220 จากนั้นเราก็กดโอเคได้เลย เพิ่มเติมอะไรไม่กี่อย่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็มารันวงจรดูนะครับ กดดอกจันก่อนนะครับ ขึ้น Enter Password นะครับ แล้วก็เราก็ลองใส่รหัสดู อันนี้ผมใส่รหัสเป็นเลข0หมดก่อนนะครับ 0ถ้าใส่รหัสผิดมันก็จะขึ้น wrong password นะครับ เราก็กด รีอีกครั้งนะครับ ขึ้น Enter Password เราก็ลองใส่รหัสที่ถูกดูนะครับ ผมก็ตั้งเป็น 088 เมื่อกี้นะครับ ในโค้ดที่ผมให้ดู 0 0ถ้าใส่ถูกมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับไฟที่ผมได้เพิ่มเติมมาเป็น2สีนะครับ โอเคครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ